สวัสดีค่ะ Katai Mom Story Sweden ค่ะ พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงตามติดชีวิตคนดังจ้ามื้อคืนแม่ไตเชื่อว่าหลายๆคนสิเกิดอาการคือแม่ไต เบิ่งอัน เอียงกับเพชรโควิดซี่ซั่น 2แล้วฮ้องไห้พี่น้องฮ้องไห้ตอนใดฮู้จักบ่ฮ้องไห้ตอนอ้ายหนิงออกมา เบิ่งดูแล้วก็อีหยังฮู้จักบ่พี่น้อง กรอเบิ่งกรอแล้วกออีกกอแล้วกออีกกอเบิ่งช่วง เซอร์ไพรส์ช่วงนั้นล่ะข้อยก็ว่าแล้วว่าอ้ายหนิงต้องมาเซอร์ไพรส์มาร้องเพลงแม่นอีหลีแม่นคือข้อยว่าอีหลีตั๋วบ่ได้อ้ายหนิงแต่ว่าไห้พี่น้องเอ้ยจะมันไห้คักไห้แน่ไห้ ด้วยความ ปลาบปลื้ม ไห้เพราะความตื้นตันไหมพี่น้องตื้นตันใจปลาบปลื้ม แบบ เราสุดยอดเราสุดยอดหัวใจ เขาเอิ้นว่าหยังศิลปินอีหลีแล้วแบบ ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่าเราต้องเฮ็ดจั่งซี้เราต้องมาร้องเราต้องขึ้นไปท่ารถเข็นจั่งซี้เฮ็ดให้คนไห้คิดในใจอยู่เดะเห็นบ่เว้าคลิปที่แล้วก็เว้าอยู่เดะพี่น้องผู้เจ้าเป็นคือข้อยบ่พี่น้อง กรอเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกพี่น้องมื้อแลงอย่าลืมพี่น้องเฮาปูเสื่อปูสาดถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งแม่ไต่ซั่วสิได้เบิ่งนี่แม่ไต่บ่ได้เบิ่งตอนทันทีตอนเขาเจ้าสดๆเด้เพราะแม่ไต่เฮ็ดงานเนาะเวลาไทยกับเวลาสวีเดนมันสิห่างกัน6ชั่วโมงตอนนี้นะ แม่ไต่เอาไปเบิ่งมื้อคืนนี่เบิ่งแล้วทั้งเบิ่งทั้งไห้บัดนี้พี่น้องจะแม่นม่วนจะแม่นม่วนคักซะ อัน ลูกก็มาถามว่าเป็นหยังแม่คือไห้ว่าซั่นเขาเป็นหยังคือไห้ว่าซั่นซี้ซะพี่หนิง เขาไห้แม่ก็เลยไห้นำเขาแม่รู้สึกปลาบปลื้มซั่นดอก ม่วนม่วนม่วนคักพี่น้องน้องแพรวพราวน้องบิ๊กน้องแคทมี่น้อง เพิงน้อยเล่นดีคักม่วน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 เฮฮาปาร์ตี้ไปนำหมู่น้องเขาเนาะ กะนั่นล่ะพี่น้องถ้าไผบ่ทันได้ซื้อบัตรกะ เตรียม เบิ่งมื้อแลงนี่แล้วแล้วกะเตรียมซื้อบัตรรอบหน้า กะรอฟังน้องเขาประกาศว่า สิขายบัตรรอบหน้ารอบหน้าต่อไปเนี่ยบ่รู้ว่าวันที่เท่าใดอีกมื้อใดจั่งใดก็ถ้ารอฟังน้องเขา เนาะพี่น้องเนาะ กะนั่นล่ะพี่น้องแค่มื้อนี้สิมาเว้าความประทับใจมื้อคืนนี่เพชรโควิดซี่ซั่น 2มื้อคืนนี่ว่าประทับใจเซอร์ไพรส์หลาย เซอร์ไพรส์ฮ้องไห้ ถ้าไผเป็นคือแม่ไตมาคอมเมนต์ไว้ในเด้อพี่น้องเด้อแม่ไตซื้อไว้หลายๆคนสิฮ้องไห้ฮ้องไห้ตอนช่วงที่ พี่หนิงออกมาฮ้องไห้ว่าแล้วว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ร้องผู้ใหญ่บ้านก็เสียงดีแต่ว่าก็แม่นแม่นอีหลีแม่นบ่แม่นนี่หว่าเสียงพี่หนิงนี่หว่าแต่ว่าก็คิดไว้แล้วคิดไว้แล้วว่ามันต้องเป็นจั่งซี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องและก็เก็บภาพมาฝากนะคะก็ขอบคุณ ทางนาริตะไลฟ์เนาะ กะขอเก็บภาพงามๆนี่มาฝากพี่ฝากน้อง นะคะไปเชิญชมภาพกันเลยค่ะ ประทับใจนะพี่น้องเนาะการหลายๆภาพเป็นภาพที่ประทับใจ โอเค เตรียมตัวพบกับเพชรโควิดซีซั่น3นะคะบ่แม่นมื้ออื่นมื้ออื่นนี่ก็ซีซั่น2เบิ่งคือเก่าแต่ว่าซีซั่น3น่ะถ้าไผบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วอย่าลืมนะพี่น้อง ทักเข้าไปในนาริตะไลน์เดี๋ยวน้องแพรวพราวกับน้องบิ๊กหมวดเขาเจ้าทีมงานเขาเจ้าสิไลฟ์สดสิแจ้งอีกเทื่อว่าซื้อจังใดอีหยังจังใดนะคะ เพียงบัตรแค่100 บาท แต่ว่าดูได้2ครั้ง2วันเนาะ2วันแน่นอนที่น้องเขาไล่2วันนั่นล่ะ โอเคพี่น้อง ถ้าผู้ใดว่าท่านได้ไปซื้อฟ้าวไปซื้อฟ้าวไปซื้อพี่น้อง แล้วหมู่เจ้าสิได้คลายทุกข์คลายเครียด อยู่บ้านก็ได้เบิ่งบ่ต้องจำเป็นต้องไปแออัดยัดเยียดกันอยู่บ้านโทรศัพท์ไผโทรศัพท์มันเฮียนไผเฮียนมันก็ได้เบิ่งนั่นละพี่น้อง นั่นละฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อนใหม่ที่ท่านได้รู้จักไม่ตายก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสิมีข่าวอัปเดต ข่าวอัปเดต ข่าวเม้ามอยข่าวติดตามคนดังมาให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะมื้อนี้แม่ต่ายต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.